กูเป็นนักศึกษา นักล่าปริญ
สวัสดีครับนี่กับผม RitwinterZ ซึ่งกับผมในเกม Don't Let Her In นะฮะ อย่าให้เธอเข้ามา ก็ห่างหายไปสำหรับเกมอินดี้นะฮะ เมื่อสัปดาห์ก่อนพ่อเมื่อพ่อของคุณออกจากบ้าน คุณอยู่บ้านคนเดียว สิ่งสุดท้ายที่พ่อของคุณที่เขาบอกกับคุณเอาไว้ อย่าให้เธอเข้ามาข้างในเด็ดขาด คุณจะเป็นใคร หญิงชาย หญิงละกัน สัปดาห์ที่สี่ เสียงแบบแปดบิตมาเลย คุณหวังว่าเมื่อตอน เมื่อตอนนั้นพ่อจะกลับมา อ๋อ อืมส่องกระจกได้ มองกระจกไหม ห้องพ่อแม่ของคุณ คุณไม่ควรเข้าไปในนั้น อืมหน้าต่างทางนี้ปิดไม่ได้เนี่ย อะไรเอ่ย กินไหม ไม่ดีกว่า ข้างล่างคือแบบว่าไอ้ทางข้างล่างส่วนใหญ่มันจะเป็นห้องเก็บของอ่ะ พวกบ้านฝรั่งมันจะมีห้องใต้ดิน อ่า จดหมายที่พ่อทิ้งไว้ อ่านสิ อย่าให้เธอเข้ามานะ ทำไมไอ้เธอคนนั้นนะใครหรือ ฟังวิทยุ อ่า สถานการณ์ฉุกเฉิน ก๊อกก๊อก เออ อีนี่ใคร อ่า หวานใจ เป็นไรเปล่าจ๊ะ ให้แม่เข้าไปข้างในเถอะนะ จะปล่อยเข้ามาหรือเปล่า Don't let her in น่ะ ก็ตามชื่อเกมน่ะ คุณเลือกที่จะไม่สนใจเธอ ไป โอ้ย คุณเหนื่อยมาก คุณต้องการจะนอน เปิดตู้เย็น ทุกอย่างมันแย่ลง นี่ คุณตัดสินใจที่จะนอนหลับ สัปดาห์ที่ห้า คุณไม่มีอาหารเหลืออยู่แล้ว คุณกำลังหิว เฮ้ยอะไรวะน่ะ แก้มเราเริ่มตอก เอ๊ะ มีอะไรบางอย่างทะลักออกมาจากประตู เข้าไปไหม โอ้โห อะไรวะเนี่ย มันคือหนอน เอ้ย มันอุ่นดิ เออ หนอนอะไรเล่า อ่านว่าวอร์มไม่ใช่เวิร์ม เห็นตัว A เป็นตัว O ไปได้ คุณได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจากด้านนอก กินไหมเนี่ย อ่า ในตู้เก็บของว่างเปล่า ไม่มีอาหารเหลืออยู่เลย ทำไมถึงไม่ปล่อยให้เข้ามา อ่า สัญญาณเงียบ ไอ้ทุกความถี่เงียบหมด ทุกคลื่นความถี่เงียบหมดเลย สัญญาณทุกย่านเงียบหมด เปิดประตู มีแต่ของเน่า คุณรู้สึกเหนื่อย ไม่มีอาหารเหลือเลย สิ่งที่ทำได้ก็มีแค่นอนเท่านั้น ดูทีวี ไม่มีอะไรเลย คุณก็เลยปิด ก๊อกก๊อกก๊อก อุ้ย ลูกรัก ลูกต้องกินข้าวกินปลาบ้างนะ ปล่อยให้แม่เข้ามาเดี๋ยวนี้ เราเลือกที่จะเชื่อพ่ออ่ะ ทำไมอ่ะพ่อมึงออกไปไหนนานจังเลย ปล่อยให้ลูกมึงหิวตายอ่ะนะ หรือว่าไอ้คนคนนั้นอาจจะไม่ใช่พ่อเราก็ได้ สัปดาห์ที่หก คุณได้ยินเสียงอะไรข้างอย่างสักอย่างจากตรงหน้าต่างห้องคุณ ดู เฮ้ย อะไรวะน่ะ คุณได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจากห้องพ่อแม่ของคุณ อุ้ย โอ้ย จ้าเอ๋ตัวเอง กูจะหนีไปไหนได้ โอ้ย เฮ้ย ประตู ประตู โอ้โหแม่งมีอยู่เต็มบ้านเลยนี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เจ้าสัตว์ประหลาดนั่นมีพลังมากกว่าที่คุณคิดไว้ สติของคุณก็ค่อยเลือนหายไป มี เอ่อทุกส่วนของคุณสัมผัสได้ถึงความมืดและความอุ่น คุณขยับตัวไม่ได้ คุณสัมผัสอะไรได้ถึงอะไรที่มันไต่อยู่ข้างในตัวคุณ คุณรู้สึกปลอดภัย โอ้เป็นดักแด้ไปแล้ว ก็โอเคครับก็สวัสดีขอตัวลาไปก่อนชอบกดไลค์แชร์กดแชร์หรือจะ subscribe ผมด้วยนะครับขอมาที่ลาไปก่อนครับ น่าจะมีแค่นี้อ่ะ ในยุคที่สัตว์ประหลาดมันบุกโลก